สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินจ้า นึ่งข้าวจ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวนี่จ้ะ หวดสิ่งนาง นึ่งข้าวแล้วสิพาพี่น้องมาแกงปลาจ้ะ แกงปลาขาว ใส่ผักขมจ้ะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องกันนะจ้ะพอดีนึ่งข้าวก่อนหม้อเขาสิบ่ได้กีดกัน เตามันน้อยจ้ะพี่น้อง เตามันน้อยนางเตรียมเครื่องกันเด้อจ้า หม้อต้มปลากำลังฟดจ้ะ หม้อต้มปลาข้าวก็สิสุกแล้ว ข้าวก็จะสุกแล้ว ปลาขาวที่นางว่าได้คั่วไว้จ้ะมีไข่นำ ไข่ปลาด้วย เดี๋ยวนางปรุงเครื่องก็น่าจะปรุงเครื่องหม้อแล้วก็สิเอาก็สิเอาลง ให้กลิ่นตะไคร้มันออกจักหน่อยกันมันสิบ่คาว เกลือจ้ะ ชูรสจ้ะ น้ำปลาจ้ะ แล้วก็ น้ำปลาร้าจ้ะ อืมเฮียใส่หม้อข้าวน้ำปลาร้า ชิมมันกันนะจ้ะนัวบ่ ปรุงน้ำมันนัวแล้วเอาปลาลงมันค่อยอั่น บ่ได้คนจ้ะ โอ้ยจางหน่อยนึง น้ำปลาร้าลงอีก บ่นัวเราค่อยเติมใหม่อีกจ้ะ ผักแกงเราก็มีผักขมจ้ะมันน้อยนางก็เลยล้างหอมบัวกับผักกะแยงมาใส่นำผักอีตู่บ่มีจ้ะเอาผักกะแยงแทนมื้อนี้ ข้าวก็สุกแล้วล่ะ ปิดไฟหม้อข้าวกันนะจ้ะ ปิดไฟหม้อข้าวไว้แต่ว่าบ่ทันได้ยกออก ให้กลิ่นตะไคร้ออกกันจ้ะ เอาข้าวเรามาซวยจ้ะ ซวยซวย โอ้นางนึ่งข้าวหลายเดะนี่มื้อนี้ ชึบ จ้ะ ซวยติบใหญ่หนูทางซวยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ แล้วจะมากินข้าวนำนางนึ่งข้าวบักหลายหนึ่ง แล้วจะปิดไว้หั่นนี่ ปิดไว้เรา มาเบิ่งหม้อแกงปลาเฮาต่อจ้ะ โอ้หอมตะไคร้นะพี่น้อง ใส่ปลาขาวลงไปจ้ะ ปลาขาวแม่ไข่ นางเฮ็ดไว้สองถุงจะบ่ได้เฮ็ดไว้หลายนี่เนี่ย ว่าแต่แกงซะเนาะไม่สมว่าซั่น บ่ได้แกงจักเที่ย เพราะว่าหั่นนี่ปิดฝาไว้จ้ะพี่น้อง ให้มันสุกแล้วเราค่อยมาใส่ผัก ต้มมาได้บึดนึงแล้วจ้ะ สุกแล้วล่ะไข่ปลานี่ ผักสมผักขมลงไปเลยจ้ะ ใส่ผักหอมหมู่นี่ล่ะใส่เบิดพร้อมคู่ผักน่ะจ้ะ หม้อเขาก็ได้ฟดแล้วจ้ะโอ้ฟดแห้ง ผ่อนไฟลงกัน สุกแล้วจ้ะผักน่ะ แต่ว่านี่ปลาสุกแท้แน่นอนล่ะ ซิมอีกเบิ่งอีกกันนะจ้ะใส่ผักลงแล้วนัวบ่ อืม จางหน่อยนึงพี่น้อง ใส่น้ำปลากันนะจ้ะ อืม พ่อแท้ฮะนี่ แกงปลาขาวแม่ไข่ใส่ผักขมจ้ะ พูดนะอู้เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง เด้อจ้ะมากินน้ำนาง